มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
รู้สิ้นกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
บัณฑิตกล่าวขาน ว่าเป็นสิ่งดี วันนี้
รู้วันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี
จากเจ้าชายสุ
ชีวิตเราจะได้เปรมปร
ทิ้งทุกสิ่งีมาเข้าป่าดง
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
ทิ้ง ปล่อยเห็นไหลหลง
ความสุขโชคด
บำเพ็ญทุกรากิริยา
ีจะเป็นของเรา
เห็นกายจน
ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ
ร้อยร่องรอยสุดสังเวทนา
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
แล้วจึงได้รู้ว่า ไม่ใช่หนทางสว่าง
ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
คนพบ
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
การเวียนจบ มองจักรวาล
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
ทางที่จะว่ายผ่านวัฏ
นะทุกขติงคัจฉติธรรมจารี
สงสา ร
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
สายพินที่ดีดนั้นเธอปล่อยให้มันเริ่มลอยลง
ธรรมกาโมภวังโหติ
ละเลยและลืมหลง
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
เรื่องของสำเนียง
ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้เป็นวันศีลเป็นวันพระ เป็นวันสำคัญของเราชาวพุทธ เป็นวันที่เราจะต้องสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี เป็นพิเศษเพื่อชีวิตที่ดีงามของเรา พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ให้เราเห็นความสำคัญของการเวลาที่ผ่านไปผ่านไปอย่าให้ผ่านไปเปล่า น้อยหรือมากก็ให้ได้อะไรบ้าง เรียกว่าอย่าให้มันผ่านไปโดยไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย น้อยหรือมากก็ให้ได้อะไรบ้าง อย่างน้อยที่สุดได้ยิ้มให้กับตัวเองนะว่าวันนี้เป็นวันดีเราจะทำใจของเราให้ดี เราจะทำอะไรด้วยความมีสติรอบคอบ เราจะทำอะไรด้วยไม่ให้กิเลสมันครอบงำจิตใจ ไม่ให้ความโลภความโกรธความหลงจิตใจครอบงำจิตใจเรา เราจะได้มีสติตลอด แค่นี้นี่เราก็ได้กุศลแล้วได้บุญแล้วแล้วก็ประคับประคอง จิตใจของเราไว้ ไม่ให้อกุศลธรรมไม่ให้บาปกรรมมันเกิดขึ้นตลอดทั้งวันเลยเนี่ยสุดยอดเลย เพราะว่า โลกของเราต่างๆโลกของเราที่มันเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นในโลกในสังคม เพราะคนขาดสติเผลอสติไม่มีธรรมะ ไม่เห็นอกเห็นใจกันนะไม่เอาใจเขามาใส่ใจเราไม่เอาใจเราไปใส่ใจเขาเนี่ย ก็เลยเกิดความทุกข์ความเดือดร้อนเกิดปัญหาต่างๆขึ้น อย่างเห็นข่าวคราวว่าผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้น่ะฆ่าคนมาแล้ว 9 คนนะคนที่10นี่ได้รับบาดเจ็บเธอฆ่ายังไงด้วยเอาสารไซยาไนด์เนี่ยใส่ลงไปในอาหารใส่ลงไปในน้ำดื่มให้กินนะคนที่กินเข้าไปนี่ก็จะตายด้วยหัวใจล้มเหลวบ้างด้วยอะไรลักษณะคล้ายๆกัน นะหมอตรวจแล้วก็บอกว่าพบสารไซยาไนด์ในร่างกาย นะ จนกระทั่งรายล่าสุดนี่ มันเรียกว่ากรรมมันตามทัน กรรมมันตามทันเลยจับผู้หญิงคนนี้ได้ทั้งๆที่เธอก็กำลังท้องด้วย นะเรียกว่าน่ากลัวเหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่าจิตใจขาดเมตตาขาดความปรารถนาดีขาดความรัก ต่อบุคคลอื่นอยากจะได้ทรัพย์สินนะไม่ใช่อะไรหรอกความโลภมันเกิดขึ้นก็เลยขาดสตินะขาดสติแล้วก็ความโลภ เกิดขึ้นแล้วก็ความโกรธก็ตามมาความหลงก็ตามมา ได้ทรัพย์สินไปเยอะทีเดียวแต่ว่ามันก็ไม่คุ้มหรอก นะเพราะว่าเราจะต้องตกนรกนะตกนรกทั้งในโลกนี้และโลกหน้าแล้วล่ะตำรวจเขาก็จับไปแล้วก็รับผลกรรมต่อไปเนี่ยคนเราในสังคมนี่ส่วนมากก็จะ คิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียวมีความเห็นแก่ตัวโดยไม่สนใจว่า ชีวิตคนอื่นจะเป็นอย่างไร เราไม่ได้คิดถึงจิตถึงใจเขาบางทีเราอยู่บ้านอย่างเนี้ยเราอยากให้บ้านเราสะอาดแต่เรากวาดขยะออกมามาทิ้งไว้ถนนหรือทิ้งไว้หน้าบ้านคนอื่นนะอย่างนี้เราก็เรียกว่า เราไม่คิดว่าคนอื่นเขาก็คงจะไม่อยากได้ของสกปรกเช่นเดียวกัน หรือบางคนนี่เวลามีงาน หรือไม่มีงานก็แล้วแต่ละอยู่ที่บ้านตัวเองเนี่ยอยากจะฉลองอะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับตัวเองก็เปิดเพลงเสียงดัง เปิดเครื่องเสียงเสียงดังร้องรำทำเพลงไปด้วยนะ ไม่สนใจใยดีว่าข้างบ้านนี้เขาจะสนุกกับเราหรือเปล่าเขาจะหนวกหูไหมจะรำคาญหรือเปล่าอย่างนี้ นะอย่างนี้ก็มี หรือบางรายนี่บางรายร้ายกว่านั้น เพื่อนเขาปลูกผลไม้รากไม้เลี้ยงปูเลี้ยงปลาไว้ตามท้องไร่ท้องนา ก็ถือวิสาสะนะไปตกเบ็ดเอาไปหว่านเอาไปช็อตเอา ไปเก็บเอาผลไม้รากไม้ของเขา ไม่คิดว่าเขาจะหวงแหนนะก็ไปเก็บเอาโดยวิสาสะ นี่ไม่คิดว่าเรากำลังทำลายนะเรากำลังทำลายทรัพย์สมบัติของผู้อื่น ไม่คิดว่าคนอื่นจะเสียอกเสียใจจะเสียดายเราไปทำอย่างนั้น นะเนี่ยเรียกว่า เราไม่เอาใจเขามาใส่ใจเราหรือบางครั้งบางทีเราทำงานเนี่ยในทำงานในหน่วยงานเนี่ยก็จะเอารัดเอาเปรียบกันละ บางคนก็ทำมากบางคนก็ทำน้อยนะคนที่ชอบเอาเปรียบคนอื่นก็จะพยายามหาโอกาสที่จะทำให้น้อยที่สุด นะเรียกว่าพอแปะเพื่อนไปไม่ใช้ความสามารถเต็มที่ไม่ใช้กำลังความรู้ความสามารถของตัวเองให้เต็มที่เอารัดเอาเปรียบเพื่อนนะเพื่อนก็จะพูดบ่อยๆว่าคนนี้มันเอาเปรียบเพื่อนนะ ไม่ชอบทำงานอะไรให้เต็มที่เหมือนเพื่อนเขา เรียกไม่ชอบมีความเสียสละใจจืดใจดำเราก็จะได้ยินคำพูดเช่นนี้อยู่เรื่อยๆเนี่ยเรียกว่า เพราะไม่รู้จักเห็นอกเห็นใจกันไม่มีน้ำใจที่ดีต่อกันคนเราถ้ามีน้ำใจที่ดีต่อกันมีความรักมีความปรารถนาดีต่อกันแล้วสังคมเราก็มีความสุขได้ คือคนส่วนมากเนี่ยก็จะชอบเบียดเบียนคนอื่นโดยคิดว่าตัวเองจะมีความสุขครั้งหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าไปบิณฑบาตก็ไปเห็นพวกเด็กๆเนี่ยกำลังตีงูกันใหญ่เลยนะตีงูกันใหญ่อ้าวพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสถามว่า พวกเธอกำลังทำอะไรกันกำลังตีงูตีงูพระเจ้าค่ะตีมันทำไม มันจะมากัดมันจะมากัดพวกเราพวกเรากลัวมันเลยตีมัน เมื่อฆ่ามันตายแล้วพวกเราก็จะมีความสุข พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่า อ้าวแล้วงูมันกัดหรือยังยังไม่กัดแต่พวกเรากลัวคิดว่ามันจะมากัดเนี่ยคือส่วนมากถ้าเราเห็นสัตว์ร้ายต่างๆแล้วก็คิดว่ามันจะมากัดมาทำร้ายเราเราก็ทำร้ายมันตอบเลย ไม่คิดว่ามันหวงแหนชีวิตของมันเช่นเดียวกันมันก็รักชีวิตนะ มดตัวน้อยๆนะยุงตัวน้อยๆมันก็รักชีวิตของมันพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านจึงตรัสว่า เด็กทั้งหลายเอ๋ยพวกเธอมีความคิดผิดแล้ว ผู้ใดปรารถนาความสุขแก่ตนโดยไปเบียดเบียนคนอื่นชีวิตคู่อื่นนั้นย่อมไม่ได้รับความสุขนะพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเช่นนั้นอย่าเลยอย่าทำลายอย่ารังแกมันเลยปล่อยมันไป เด็กพวกนั้นก็ปล่อยมันไปเนี่ยบรรดาศาสนาทั้งหลายนี่ศาสนาพุทธของเรานี่แหละมุ่งที่จะไม่ให้ใครเบียดเบียนกันไม่ได้ส่งเสริมให้ใครเบียดเบียนกันแต่ส่งเสริมให้มีความรักความเมตตาปรารถนาดีต่อกันเพราะฉะนั้นในการอยู่ร่วมกันในสังคมนี่ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราเอาใจเราไปใส่ใจเขาเรียกว่าคนเอาเรานี่เป็นที่ตั้งเอาเรานี่ไม่อยากฟังคำพูด ไม่อยากฟังคำพูดที่มันโกหกหลอกลวงไม่อยากฟังคำพูดที่มันหยาบคายไม่อยากฟังคำพูดที่มันส่อเสียด ไม่อยากฟังคำพูดที่ไร้ประโยชน์ฉันใดนะเราก็อย่าไปประพฤติกับผู้อื่นฉันนั้น นะเรียกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราอยู่ด้วยกันก็ให้มีน้ำจิตน้ำใจที่ดีต่อกันอย่าเอารัดเอาเปรียบกันถ้าเอารัดเอาเปรียบกันโดยไม่เห็นอกเห็นใจกันแล้วนี่สังคมมันก็จะอยู่ลำบากนะต้องเห็นอกเห็นใจกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันมันก็จะมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าหากันอยู่เรื่อยอย่าให้เกิดความคิดในทางที่เป็นอกุศลว่าโอ้ยายนั่นตานั่นมาอีกแล้วนี่คนที่ใจจืดใจดำไม่เห็นอกเห็นใจเพื่อนมานี่เวลาตักอาหารนี่ก็จะเอาเยอะกว่าเพื่อนไม่คิดว่าเพื่อนข้างหลังเขาก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะจะเอาหมดเลยนะพกถุงพกอะไรมาวัดเวลาวันพระวันเจ้านี่ พกถุงมาเต็มตะกร้าเลยนะแต่มาทำบุญนิดเดียวเอาไข่มาลูกเดียวเอากลับไปเต็มถังนะเต็มตะกร้าเนี่ยเรียกว่าไม่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นเอาแต่ได้อย่างเดียวอย่างนี้มันก็ไม่ถูกเพราะฉะนั้นในสังคมเรานี่ เราต้องรู้จักเห็นอกเห็นใจกันเอาใจเขามาใส่ใจเราเอาใจเรามาใส่ใจเขาใจเขากับใจเรามันก็มีความรักมีความปรารถนาดีอยากจะมีความสุขเช่นเดียวกันไม่มีใครอยากจะมีความโกรธต่อกันไม่มีใครอยากจะมีความทุกข์ความเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเมื่อเราต่างมีดวงจิตดวงใจอันดีงามที่ปรารถนาความสุขด้วยกันแล้วเราก็จงสร้างสิ่งที่ดีงามที่เป็นประโยชน์ต่อกันอย่าเบียดเบียนกันเลยอย่าอาฆาตพยาบาทมาตร้ายซึ่งกันและกันเลยอย่าทำสิ่งที่ไม่ดีต่อกันเลยยิ้มให้กันในวันนี้เป็นวันพระก็ขอให้ยิ้มให้กันไว้นึกถึงใจเขาใจเราสังคมก็จะมีความสงบเย็นตลอดไปธรรมะสวัสดีเจริญพร